อะไรนะครับ
โอ
ไม่
้
เอาจริงก็
ย
ดำเหมือนกันนะครับ
เป็นก้อนไขมันน้อย
ไม่ได้สังเกตตัวเองเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ ครับ ได้ครับคิดถึงทุกคนเลยครับผมกล้องไหนครับ จริงๆครับคิดถึงทุกคนเลยนะครับ
ๆ
เจอกันครับ
บายบายน่ารัก
ครับครับ รักมามีครับ
ใจแม่ก็แค่นี้
เอาบ้านเอารถแม่ไปเลยลูก
อยากได้บ้านหรืออยากได้รถ
อะไรนะครับ โอ้โหแฟนก็รักครับ
โอ้ย เป็นลูกตลอดไปลูก
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ มีคนดูไทยแป๊บนึงครับ
กราบกล้องหลังหน่อยลูก
รักเหมือนกันครับ
ขอบัตรดอยหน่อย
กราบกล้องบนหน่อย กล้องบนลูก
อะไรนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ คนนี้
กล้องหลังลูกกล้องหลังกล้องหลังครับ
เออ เอาเลย เก่งมาก
ขายล่อหน่อยลูกขายล่อไม่ต้องขายขำ
เอาเลย
ซ้ายผมหรือซ้าย
ตามใจลูกเลยลูก
เอากระต่ายอ่ะลูกอ่ะ
ซ้ายหนูก็ได้ลูก
โอ้ย เด็กเล็ก
ใส่นาฬิกาปลุกครับ ใช่ครับใส่นาฬิกาปลุก
เพิ่งบอกว่าอย่าขายขำให้ขายล่อ
โอ้ย
แม่ปวดหัวจังลูก
เยี่ยม เยี่ยมมาก
โอ้โห ไม่ได้ครับ
เก็บ
อะไรนะครับ
ตะโกนสิก็ใกล้ปิดกล้องยังอยากรู้อยากรู้
เดือนไหนครับ ตรงกับวันอะไรครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์น่าจะคิวหนังครับ อะไรนะครับ กินที่ไหนครับ อะไรนะครับ พระราม 3เหรอครับ วันที่ 4เหรอครับ ถ้าไม่ติดคิวหนังนะครับ เดี๋ยว ครับ ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย
ไม่มี
พี่กราฟโสดไหม
อะไรนะครับ
โสดไหม
โสดครับ
ถ้าโสดต้องกลับมาเป็นของหนูนะ
โสดเหมือนกันนะครับ ครับ อะไรนะครับ รักพี่แฟนคลับแล้วกันครับ รักน้องอาสาครับผม ครับคุณพ่อคุณแม่ครับ อะไรนะครับ เอาตอนน้องง่วงหรือตอนน้องไม่ง่วงครับ โอ้ยังไม่เจอเลยครับ ยังไม่ได้เจอน้องอาซาเลยครับ เป็นลูกเหรอครับ โทรลูกเหรอครับ เออก็แปลกดีครับ ได้ครับได้ก็น่ารักดีครับ เป็นป๊าป๊า สวัสดีครับ มีอาซาเหรอครับ ให้อาซาทำแล้วเคลียร์บอลโชว์แบบนี้แหละครับ ให้ผมเป็นเกส ได้ ได้เลยครับ
ครับ
ครับผม
พรุ่งนี้ว่างไหมพรุ่งนี้ว่างปะ
อะไรนะครับ
พรุ่งนี้ว่างไหม
พรุ่งนี้ว่างไหมพรุ่งนี้ถ่ายหนังครับ
ไม่ว่างอด แรงมาก แรงมาก เขาจะชวนไปอำเภอ
ไม่ว่างครับ เอ้ยว่างครับ
ไม่จะชวนไปอำเภอ
ไปอำเภอ จดทะเบียนเหรอครับ
ใช่ใช่
ทะเบียนรถเหรอครับ
แรงมากแรงมากหน้าทิ่มมากแรงมาก กล้าปวดทิ่มเลยเมื่อกี้
ไม่ได้ปฏิเสธนะแต่แรงมากนะ
อะไรนะครับ
คือการไม่เอากูไม่เหมาะกับ
เป็นไรครับ
ผัว
ผมเหมือนคนง่วงเหรอครับ แฟนคลับฮ่องกงเหรอครับ ต้องหนีห่าวใช่ไหมครับ หนีห่าว ภาษาครับหนีห่าวหนีห่าว我爱你我想你你爱我吗อะไรนะครับ很可爱谢谢ครับสรุปมันต้องข้างขวาไปซ้ายหรือซ้ายไปขวาครับ
แล้วแต่สะดวก
อ๋อดีครับขอบคุณมากครับ
มีมาอะไรมาอันนึง
อะไรนะครับ Happy Birthday ครับผม ขอให้ คิดทองให้ได้ทอง ให้ได้ มีความสุขมากๆแล้วกันครับผม Happy Birthday นะครับ น้องผู้ไฮ ฮัลโหล น้องน้องน้อง อะไรครับ สวัสดีครับ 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 อะไรนะครับ อะไรนะครับ อ๋อพูดไทยได้นิดหน่อย ไม่ได้เลย
อยู่ข้างหลังให้กันอยู่ข้างหน้าปะ
อะไรนะครับ
น้องน้องเริ่มห่วงเลย
อยากเป็นอาสาต้องทำยังไงต้อง ซ้อมบอลให้เก่งๆครับ อ๋อน้องแมวเหรอครับ ผมนึกว่าอาซานักบอลครับ เป็นอาซาต้องทำยังไง ต้องชอบเล่นลูกบอลครับ ต้องชอบเขี่ยลูกบอลครับอาซา ได้ ครับผม ใครครับ อะไรนะครับ ขอให้สู้ๆครับผมสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ในการทำงานครับผม อะไรนะครับ รอมาตะโกน รอ เอาที่สะดวกดีกว่าครับผมกลัวเห็นในทวิตเหมือนกันครับแบบลางานไม่ได้แล้วถ้าลางานก็โดนไล่ออกไปแล้วใช่ไหมครับ เอาที่ทุกคนสะดวกก่อนดีกว่าครับผม
ลาออกให้กับเลี้ยงได้ไหมลูก ลาออกให้กับเลี้ยง เออลาออกให้กับเลี้ยง
อะไรนะครับ ขอกำลังใจในการจีบกับหน่อย อยาก จีบไม่ติด อะไรนะ ทำไงถึงจีบติดล่ะครับ อะไรนะครับ คิวที่หนึ่งขยับบ้างหรือยัง ใครเป็นคนรับคิวครับ ครับผม ได้ครับผมขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับ ได้ครับจะกินเยอะๆครับผม อัพ story ได้ครับเจอวิวถูกใจเดี๋ยวอัพให้ดูครับ อ๋ออยากเห็นหน้าเหมือนใน story ได้ครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไว้เซลฟี่ให้ดูครับ อาจารย์ด้วยใช่ไหมครับได้ครับได้ โอเคครับ ได้ครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันอีกนะครับ ถ้ามีอีเวนต์เนี่ยก็จะพยายามรวมพลบ่อยๆกันครับผม ไว้เจอกันนะครับรักษาสุขภาพด้วยครับ